ไอ้เหี้ย กูเสียเยอะเกินไปแล้ว ไอ้เหี้ย
You want to talk?
Uh-uh.
เธออยากคุยไหม
You understand what happened?
เธอเข้าใจใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเข้าใจค่ะ
Yes.
Okay. What are you thinking about?
โอเค ถ้างั้นเธอกำลังคิดอะไรอยู่เรื่องที่
What Chuck said.
What Chuck say?
ชักพูด
That what happened to Duck
ว่าไง เขาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับดักอาจจะเกิดขึ้นกับ
would happen to me.
หนูโอ้โห
The fuck he did.
Swear.
Sorry.
คำหยาบขอโทษที
Go talk some sense into him.
ฉันจะไปคุยกับเขา
Don't be mad.
อย่าโกรธเลย โอ้โหไอ้เหี้ยชัก
Hey!
นี่
How you doing?
เป็นไงบ้าง
I don't care what reason you had for doing it.
ฉันไม่รู้ว่า นายมีเหตุผลอะไรทำ ไมทำแบบนั้น
No reason to go and tell my girl she's gonna end up dead.
แต่ทำไมต้องไปบอก เธอว่าสุดท้ายเธอจะต้องตายนะ
'Cause she is.
เพราะมันจะเป็นแบบนั้นไง
I don't know much about you folks, but I can tell you as sure as the sun's gonna come up tomorrow,
ฉันเพิ่งรู้จัก พวกนายไม่นานแต่บอกได้เลยว่าแน่นอนว่า ดวงอาทิตย์ ที่จะขึ้นและ ตกพรุ่งนี้เลย
y'all keep going on like this, and that girl ain't gonna make it.
และตกพรุ่งนี้แล้วว่า ถ้าพวกนายยังจะเป็นแบบนี้กันอยู่เย็นพวกนั้นไม่รอดแน่
What do you know?
นายจะไปรู้อะไร
I know that you don't have a goddamn plan.
ฉันรู้ว่าพวกนายไม่มีแผนอะไรเลย
We get to Savannah,
พอไปถึงสวนา แล้วยังไงต่อ
and then what?
We find a boat.
นอกจากหา เรือนะ
You think that's a new idea?
นายคิดว่าคนอื่นจะไม่คิดแบบ นี้เหรอ
You got even the foggiest idea about where you gonna find one of those?
รู้บ้างหรือเปล่าว่า จะไปหาเรือจาก ที่ไหน
Look, sit down with the girl and hash it out.
นี่ ฟังนะ ไปนั่งแล้วคุยกับเพียงหนูให้รู้
Find a map, for Christ's sake.
เรื่องซ้ายดูแผน
I'd give you one if I had it.
ที่ดีให้เป็นและเรื่องราว
And if something were to happen to you,
เผื่อมีอะไรไม่เกิด
It won't.
ไม่ดีอะไรเว้ยกว่าไม่ทัน
if it were,
ถ้ามันเกิดขึ้นนายก็ต้องเตรียมตัวเธอให้พร้อมนะ
you gotta prepare the girl. Teach her to use a weapon, and for criminy, cut that hair.
สอนให้เธอใช้อาวุธ และที่นายจะทำนายและตัดผมให้เธอ
She's a little girl.
เธอเป็นแค่เด็ก
And she'll die a little girl if you treat her like one.
เธอ ได้ตายตั้งแต่เด็กแน่ถ้านายยัง ทำกับเธอเหมือนเด็ก
You gotta consider her a living person.
นายต้อง คิดว่าเธอเป็น คนจริงๆได้แล้วแค่นั้น
That's it. You're either living or you're not.
เป็นคนหรือไม่ใช่ คน
You ain't little, you ain't a girl, you ain't a boy.
ไม่ใช่ เด็กน้อยไม่ใช่เด็กผู้หญิง ไม่ใช่เด็กผู้ชายไม่ได้เป็นคนแข็งแกร่งหรือฉลาด
You ain't strong or smart. You're alive.
แต่แค่เป็นคนที่มีชีวิต
Look at her hair.
ดูผมเธอสิ
You got her running around with a mop that's gonna act like Velcro to any hand swinging its way.
นาย พาเธอ พอผมฟูๆนั้นวิ่งไปรอบๆถ้ามีคนคว้าผมเธอจำได้ไม่ได้
Find some scissors in my pack and take care of that hair before Walker does it for you.
ไปหา กรรไกรในกระเป๋าฉันและจัดการให้ผมจัดการผมให้ เธอซะก่อนที่วอลเกอร์จะจัดการให้เธอ
And then show her how to use a gun,
แล้วก็สอนเธอให้ใช้ ปืนด้วยไม่ว่า
'cause like it or not, that's what saves your life from here on out.
นายจะชอบหรือไม่ ก็ตามมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเธอได้
I don't mean to tell you how to do your job,
ฉันไม่ได้จะสอนว่าต้องเลี้ยงเด็กยังไงแต่
but too many people have died already.
เราเสียคนมากเกินไปแล้ว
They have.
มากเกินไป
And seeing another little girl die might
ถ้าต้อง มาเห็นเด็กน้อยตายไปคนฉัน คงตรอมใจตายนะ
just do me in.
I hear you. A plan, a haircut, and a gun.
เข้าใจ แล้วแผนตัดผมแล้วก็ ปืนเป็นคำแนะนำที่ดี
Good advice.
It's something.
เขาตามแล้วแหละ
You have any family?
นายมีครอบครัวไหม
Out there,
ข้างนอกนั่นสักแห่ง
somewhere. Been sort of on my own for the past,
อยู่ คนเดียวมา
14 years now.
14 ปีแล้วนะ
Sorry to hear that.
เสียใจด้วย
No one to blame.
ไม่ใช่ความผิดใครเลย
Kenny ended up shooting his son out there.
สุดท้าย เคนนี่ก็ลงมือฆ่าลูกเขานะ
I suppose someone had to.
ฉันว่ายังไงก็ต้องมีคนทำ
What a mess.
เละเทะไปหมด เลย
You said it.
นายพูดเองนะ
Where are you headed?
นายจะไปไหนต่อนะ
That way.
ทางนั้นอ่ะ
I mean when we get to Savannah.
หมายถึงหลังจาก เราไปซาวน่าคิดเอาไว้หน่อยคิดไว้นิดนึงเราต้องคุยกันเมื่อเราไปถึงที่นั่นว่า
I got a few ideas. We'll have a talk when we get there
พวกนายต้องการเพื่อนร่วมทางด้วยหรือเปล่า
about whether or not you folks want company.
ชัก
Be safe up here.
ลองตัวด้วย ล่ะ
You betcha.
พนันได้เลยชักกูมึงแม่งคนดีเอาชักมึงมันคนดีชักไม่ใช่เวลามาคุยกับพินนี่ไม่ใช่เวลามาคุยกับเบนต้องดำเนินเนื้อเรื่องในคลิปยาวกระเป๋าอ่ะ
They look clean enough.
กรรไกร ดูสะพอใช้ได้เลยคุยกับคิมเป็นไทย
Hey, Clint.
ไงเครม
Did you talk to him?
ได้คุยกับเขาไหมคุย
I did.
แล้วเขาก็
He had some, he explained himself and made some good points.
อธิบายเรื่องที่ เขาพูดซึ่งมันก็มีประเด็นอยู่
Look, we're not gonna let anything bad happen to you,
ฟังนะ เราจะไม่ยอมให้ เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเธอ แต่ถ้าเราต้องมี
but there are some precautions we have to take.
ฆาตกรมาออกมาตรการปกป้อง
Okay,
โอเค
yeah, that makes sense.
สมเหตุสมผลดีค่ะ
Don't worry, sweetheart.
ไม่ต้องห่วงหรอกยายหนู
Okay,
โอเค แล้วเราต้องทำยังไงต่อเหรอ
what should we do?
Well, I'm gonna figure out a plan for when we get to Savannah.
เราต้องคิด แผนว่าจะทำยังไงพอถึงสวรรค์สอนเธอให้ปกป้อง
Teach you how to protect yourself and,
สอนเธอป้องกันตัวเอง แล้วก็ทำให้เธอดู
tidy up a little so you can't get grabbed so easily.
ทำแม่งขึ้นนิดนึงจะได้ไม่โดนใครจับผม
I'd like that.
หนูว่าเข้าท่านะ
Good. What a crappy day.
The crappiest.
If 3 months ago I'd known what you'd be seeing,
หมดลงมา ห่วยถ้า 3 เดือนก่อนฉันรู้ว่าเราต้อง ไปเจออะไรฉันคง
I don't know if I would have taken you with me.
ไม่พาเธอมาด้วย
I probably would have run out of food.
หนู คงไม่มีอาหารกินน่ะ
You damn near starved with me.
อยู่กับฉันก็แทบจะอดข้าว แล้ว
I'm glad I came with you.
หนูดีใจที่ได้มากับคุณนะ
You need to know how to protect yourself.
เธอต้องเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเอง
Like hiding or running away?
แบบ ไม่ซ่อนหรือวิ่งหนีเหรอ
Got it.
เข้าใจแล้วค่ะ
I mean, with one of these.
ฉันหมายถึงด้วยของพวกนี้
First, don't be afraid of it.
อย่างแรกก็ คืออย่าไปกลัวมัน
It's just a thing.
มันก็แค่สิ่งของ
Take it. But know where your finger is all the time, and don't put it on the trigger unless you want to hurt somebody.
เอาไปสิ ต้องรู้ว่านิ้วเราอยู่ตรงไหน เวลา ตลอด เวลา และอย่าวางบน
Okay. Okay.
อ่านไม่ทัน
See? It's not scary.
เห็นไหม มันไม่ได้น่ากลัวเลย
It's heavy.
มันน่า
You'll get stronger.
เดี๋ยวเธอจะ แข็งแกร่งขึ้น
To aim, you look right down the top through that notch.
เวลาเล็งให้เล็งผ่านศูนย์เล็งตรงนั้น
Line up the sight at the end with your target.
แล้ว ถ้า ไป
Is there anything else I should know?
มี อย่างอื่นที่หนูต้องเรียนรู้อีกไหม
I know these are just bottles,
ฉันรู้ว่าที่เรายิง คือขวดแต่
but you have to aim for the head.
เราต้องเล็งไปที่หัวนะ
I know. Only the head.
เข้าใจแล้ว แค่ที่หัว
Unless it's not a walker and it's someone trying to hurt you.
เว้นแต่ ว่ามันไม่ใช่ผีดิบแต่ เป็นใครก็ตามที่ พยายามทำร้ายเธอ
And then?
แล้วไงต่อล่ะ
Head or body.
เล็งที่หัวหรือตัว
Anywhere.
ตรงไหน ก็ได้
I don't want to think about that.
หนูไม่อยากคิดถึงเรื่องพวก นั้นเลย
You're right. It might be a lot for your first day.
ก็พูด ถูก วันแรกอาจจะหนักไปหน่อย
You ready?
พร้อมนะ
Yeah, I'm ready.
ค่ะ พร้อมแล้ว
Good. Don't lock your elbows.
ดี ข้อศอกอย่าแข็ง
Okay,
โอเค
let's take your first shot.
เรายิงนัดแรกดู กด ไก ปืนช้าๆ
Squeeze the trigger smoothly and I'll cover your ears.
เบาๆฉันจะปิดหูให้ ง่ายๆ สบาย
Nice and easy.
Nice and easy.
ๆง่ายๆ สบายๆอีเฮ้ย น่ารักไอ้เหี้ย
You okay?
My hands hurt.
ไม่ได้นะ มือหนู เจ็บหนูไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
I don't like this.
Let's stick with it, okay?
ทนไปก่อนนะ โอ เค
Do I have to?
ต้องทนด้วยเหรอ
Yeah, you do.
ใช่ ต้องทน
Steady now.
นิ่งๆไว้
Almost got it.
เกือบแล้ว
Okay, a little higher.
โอเคสูงขึ้นอีกนิด
Close.
แก่ แล้วทีนี้ก็นิ่งๆไว้
Keep it steady. Steady now.
นิ่งๆไว้ เกือบแล้ว
Almost got it.
เมื่อไหร่จะโดนวะ เล็งทางซ้ายโอเค
Okay, aim a little bit more to the left.
เล็ง ไปทางซ้ายอีกนิดนึง
Aim a little higher.
เล็งสูงขึ้นอีกนิดนึง กูขอโทษ เล็งไปทางซ้าย
A little bit more to the left.
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย เล็งต่ำๆเล็งต่ำๆ
Aim lower.
เล็งไปทางขวา
Bit to the right.
เล็ง ต่ำๆ
A little bit lower. Aim more to the right.
เล็งไปทางขวา เล็งสูงขึ้น
Okay, a little higher. Okay,
โอเค เล็งไปทาง
aim a little bit more to the left.
ซ้าย แล้วก็
Close.
ไกลแล้ว ทีนี้ก็นิ่งๆไว้
Now keep it steady.
เฮ้ย
I got it!
ชนวัด ยิงโดนแล้ว
Excellent. Good shot.
เยี่ยมเข้าเป้าเลย มึงมีขวดแล้วเนี่ย
Bit to the right. Aim a little higher.
อุ้ย
There you go.
อย่างนั้นแหละสวยไอ้แม่นว่ะไอ้เหี้ยทำได้ไงวะ
Nice.
กูเก่งนะเนี่ย บอกถูกด้วย เฮ้ย กดแขนลง นั่นแหละ เก่งมากเลย อุ้ย
I did it!
หนูทำได้
Yeah, you did.
ใช่ทำได้ดีเลย
Good job.
I just pretended they were walker heads.
หนูคิดว่ามัน เป็นหัวผีดิบ
Good.
ดี
Just like you should.
เห็นได้แบบนั้นดิ
They're not walkers, though.
แล้วพวกนี้ไม่ใช่ผีดิบ
No,
จริงๆไม่เลยไม่ใกล้เคียงด้วยซ้ำ
far from it. But you know how these things work now.
แต่ตอนนี้ก็รู้วิธีใช้ปืนแล้ว
We'll graduate you to walkers one day.
สักวันอาจจะได้ใช้ กับผีดิบจริงๆนะ
Okay, I feel good.
โอเคค่ะ เดี๋ยวรู้สึกดีเลย
Not so scary, huh?
ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นใช่ไหม
Nuh-uh.
ใช่ ตัดผมดิ เออ ตัดผม
Hey, Clem.
ไงเครม
Hi.
ไง
So you're probably not gonna like this.
คือถ้าหนู ถ้าพูดไปหนูคงไม่พอใจเรื่องนี้
Oh no.
โอ้
What happened?
ไม่นะมีอะไรหรือเปล่า
Nothing.
เปล่าเราต้องคุยกันเรื่องผมเธอนะ
We have to talk about your hair. It's not safe.
มันไม่ปลอดภัย
That's not nice.
นิสัยไม่ดี
What?
ฮะ
Are you saying it smells?
คุณจะบอกว่ามันเหม็นเหรอ
No.
ไม่ใช่
'Cause it does.
เพราะมัน
Kinda.
ก็เหม็นนิดนึงอะ
Do you remember when Andy St.
จำได้ว่าตอนที่แอนตี้เซนต์จอห์นคว้าไว้แล้วฉันโกรธมาก
John grabbed it and I got mad?
Yeah.
ได้
Well, that could happen again. And if it's a walker, well,
เรื่องแบบนั้นอาจจะเกิดขึ้น อีก แล้วถ้าเป็นผี ดิบก็เลยต้องเล็มๆเข้าไป
we need to trim it.
Just a trim, right?
แค่เล็มๆใช่ ไหม
I need to cut it short enough so that it can't get grabbed.
ฉันต้องตัดให้มันสั้นพอจะได้ไม่โดนดึงอ่ะ
<sighs> Okay.
โอเคค่ะ
Mind if we do this now?
ถ้าตัดตอนนี้จะเป็นอะไรไหม
I guess not.
โอ้
Don't mope. It's a good thing.
ไม่ต้องห่วงมันก็ไม่ได้แย่อะไร
Do you know how to do this?
ทำเป็นเหรอ
Nope, no idea.
ไม่รู้เลย
I'm not much of a stylist, you know.
ฉันก็ ไม่ใช่คนมีสไตล์แล้วซะด้วย
I'm going to look like a boy.
หนูกลายเป็นเด็กผู้ชายแน่ๆเลย
But think how much safer you'll be.
แต่ก็ปลอดภัยกว่าเดิมนะ
I'd rather be dead.
ตายดีกว่า
Shush now.
เงียบ
So you did kill someone before.
เคยฆ่าคนมาก่อนใช่ไหมคะ
Yeah.
ใช่
You could have just told me.
คุณน่าจะบอก หนู
I wouldn't have been afraid of you or anything.
หนู ไม่กลัวคุณหรอกหรืออะไร
I'm sorry.
ขอโทษ
You've killed lots of things now.
ตอนนี้ก็ฆ่าอะไรไปเยอะ แล้วเรื่องนั้นก็ไม่สำคัญหรอก
Doesn't even matter.
เฮ้ยพูดดีนะ เฮ้ยดูดีเลย
Killing is bad no matter what.
การฆ่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะ ไม่ว่าจะฆ่า
But you do it now to protect yourself.
แต่ตอนนี้คุณฆ่าเพื่อปกป้องตัวเอง
And to protect me.
และปกป้องหนู
Doesn't make it good.
นั่นก็ไม่ได้ทำให้เรา
But you have to.
แต่ก็ต้องทำ
I do it because it's necessary.
ที่ทำก็เพราะมันจำเป็น
Walkers aren't people.
และผีดิบก็ไม่ใช่คนแล้ว
Okay, I think I'm about done.
โอเค ใกล้จะเสร็จแล้ว
I can probably tie these pieces back with something.
ถ้ามีอะไรมามัดก็น่าจะพอดีอะ
Here, I have some hair thingies.
นี่หนูมีที่มัดผม
You do?
มีด้วยเหรอ
Yeah,
ใช่
Lily gave them to me for sleeping.
ใช่ลิลลี่ให้หนูมาเอามาตอนนอนอะ
There, all set.
โอเค เรียบร้อยแล้ว เอา
Does it look dumb?
หนูดูตลกไหม
<laughs> No, you look cute
ไม่ น่ารักจะ ตาย
and a lot harder to grab.
จับตัวได้ใหญ่ด้วยไอ้น่ารักอะ เคมันตายเคมันตาย แล้วกูต้องไปไหนต่อ ขวดไปกี้มาทำไม
It's a fifth of whiskey.
เอาไปปลอบใจดีว่า คนมันเศร้าฆ่าพ่อแม่เอ้ยเพิ่งฆ่าครอบครัวตัวเองไม่ใช่ครอบครัว เพิ่งยิงลูกที่กำลังจะกลายเป็นซอมบี้ก็ต้องปลอบใจด้วยวิสกี้หน่อย แค่นี้ มีของ มาให้ไงพวก
Hey, man.
You and me,
นายกับฉัน
we,
เรา
oh, fuck it.
ช่างไป
Let's just get to the ocean.
ถึงทะเลกันดีกว่า
I wanted to talk to you about keeping my past from you all.
ฉันอยากคุย เรื่องที่ฉัน ปิดบังอดีตของตัวเองจากพวกนายทุก คน
Doesn't matter a lick to me.
สำหรับฉันมันแม่งไม่สำคัญอะไรหรอก
Fuck. Just gotta move forward.
แค่ต้อง ก้าวต่อไปนะ เอากูวิกกี้มาให้ เอากูจะให้วิกกี้ยังไงอ่ะให้ชักก่อนได้ปะ เอาให้ชักก่อน
I found this if you want it.
ฉันเจอในนี้ในกระเป๋านายเผื่ออยากได้
Damn.
ให้ตาย
Didn't realize I had it left.
ไม่อยากรู้ว่ามันเหลือขอบใจ
Thank you. Want a nip?
สักจีบไหม
Sure.
เฮ้ยแน่นอน โอ้เดี๋ยว มึงดื่มทางจมูกอะลี
Not known for its finish.
มันไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติซะด้วย
No kidding.
ไม่เลยไม่อยู่แล้ว ถ้าเกิดใครอยากดื่ม
Anybody in there want to share a drink, you let them know.
ด้วยก็เรียกมาได้เลย
Will do.
ได้เลย ขอไป เคนนี่
Hey.
ไง
Yeah?
ว่าไง
Chuck wanted to know if you needed a drink.
ชักฝากมาถามว่านายอยาก ดื่มหรือเปล่า
He's got some?
เขามีเหรอ
Yeah.
อืม
Yeah,
ได้
that'd help.
ดื่มก็คงดี เอาไปดูดีกว่าเขาดื่มกันยัง
Thanks.
เขาอ่าฮะ
Well, the girl can shoot.
เธอยิงปืนเป็นแล้ว
Doesn't have to be pretty.
ไม่ต้องแม่นมากก็ได้
Probably will be before too long.
อีกไม่นานก็ คงแม่นแล้ว แม่นแล้วแม่นแล้ว อ๋อ
Be safe up here.
ระวังตัวด้วย ล่ะ
You betcha.
แล้วกูต้องทำอะไรต่อ หยุดอันนี้คือ
Are there any maps up here?
ในมี แผนที่บ้าน
I don't know.
ไม่รู้ อะ
I just want to look over one with Clem so she has a lay of the land once we get to Savannah.
อ๋อจะเอาไปให้คิมเบนไทยดูตอนถึง ขอได้ไหม
Mind if I get by you for a second, Kenny?
Can you just leave me alone?
เอาออกไปก็ได้ขอโทษขอโทษ เฮ้ยทำไมต้องดูกันด้วยอ่ะ
Hey.
Hey, Ben.
ไง
Aren't many of us left.
พวกเรา เหลือกันไม่มากแล้ว
Yeah.
ใช่แค่ คุณผมเคนนี่กับคิมเบนไทยแล้วก็คนในบ้านคนนั้น
You, me, and Kenny. Clementine.
แต่เขายังอยู่กับเรานะ
The homeless dude if he sticks around.
Are you gonna be able to step up?
นายพร้อมจะ นำคนอื่นไหม
I can do just as much as anyone else.
ผมก็ ทำได้เท่าๆกับคนอื่นนั่นแหละ
Good.
ดี
I hope that's true.
หวังว่าจะเรื่องจริงนะ
Carly didn't have to die, you know.
รู้ไหมว่าคารี่ไม่จำเป็นต้องตาย
She would have killed me instead.
แต่คงจะฆ่าผมแทน
Yeah, maybe.
ใช่คงงั้น
See ya.
เจอกันว่าจะไปได้
Yeah.
เหลืออะไรวะ ก็หมดแล้วนี่ ต้องรอรถไฟอย่างเดียว
I'm sorry about your hair.
ถ้าขอโทษเรื่องผมด้วย นะแต่คิดว่าทรง
I think it looks cute, though.
นี้ก็น่ารักดี
My mom isn't going to like it.
แม่หนูไม่ชอบแน่
What do you think about Chuck?
เธอคิดว่าชอบเป็นคนยังไงอะ
I don't know.
หนู ไม่รู้
Me neither.
ฉัน
He might be an okay guy, though.
ด้วย
You think?
คุณคิดแบบ นั้นเหรอ
We'll keep an open mind about him.
ฉันต้อง เปิดใจกับเขาหน่อย
His brother had it pretty rough.
เ ขาได้ผ่านเรื่องยากลำบากมา
I need to look around for a few things that'll make sure we're prepared when we get to Savannah.
ฉันต้องไปหาอะไร สักหน่อย ที่ช่วยเตรียมตัว ได้ถ้าเราไปถึงสวานานะ
That would be good.
แต่นั้นก็ ดีหวังว่าที่นั่นจะปลอดภัยนะ
I hope it's safe there.
God, me too.
พระเจ้าฉันก็หวังอย่างนั้น กูต้องหาอะไรวะไอ้เหี้ยกูเดินไปเดินกลับ3รอบแล้วไอ้ ถึงเถอะโอ้ยสวานงสวานา คุยแล้วนี่
Hey, Ben.
Hey.
See ya.
เอา
Yeah.
เฮ้เบน เฮ้ see you อ่ะคุยหมดเลย
Have another with Chuck.
หนึ่งผู้ชายอีกไหม
You'll keep an eye out up here?
ไหนช่วยดูรอบๆแทนได้ไหม
Sure.
แน่นอน
Okay, then.
งั้นก็โอเค อ๋อ ทำไมกูไม่ฉลาดเลยวะ
I was lucky enough to get it working once.
อุ้ยเหี้ย
Thanks.
ขอบคุณ โอ้ยไม่ฉลาดเลยกูเนี่ย
It was me.
ผมเอง
Huh?
อะไร
I was the one giving the bandits supplies.
ผมเองคือคนที่เอาเสบียงไปให้โจ
What?
อะไรนะ เอา ไอ้เบน
It's all my fault.
ทุกอย่างเป็นความผิดผม
Jesus, Ben.
I know.
ทำไปทำ เหี้ยเลยเนี่ย
They said they had my friend, that he was with them.
Just stop.
หยุดหยุดเลยนิ่ง
Fuck. Can we even trust you?
เราเชื่อ ในใจนายได้ไหมเนี่ย
Yes.
Why'd you have to go and tell me that?
ได้ ทำไมนายต้อง เอามาบอกฉันด้วย
I just...
No, just don't tell anybody.
ผมแค่ไม่ แค่ไม่ต้องบอกคนอื่น
You can't take any of it back, so don't.
อะไรที่พูดไปแล้วกลับ มาไม่ได้ฉะนั้นไม่ต้องพูด
Okay.
โอเค มึง คุยกับกู
You still want to talk to me?
Yeah, I do.
ใช่ฉัน อยาก
I'm real sorry.
ผมขอโทษจริงๆเรื่อง
Let's drop it for now, okay?
เราพักเรื่องนี้ไปก่อน
What are you doing out here?
ถ้ามาทำอะไรข้างนอกเนี่ย
I
ผม อยู่ข้างในไม่ไหวแล้วผมต้องออกมา
couldn't be back there anymore.
สูดอากาศนะ
I needed some air.
Anything else?
มีอย่างอื่นอีกไหม
I was thinking about talking to Kenny.
ผมคิดว่าจะ ไปคุยกับเคนนี่มึงหยุดเลยไอ้เหี้ยมึงตายแน่กูพูดแค่นี้
I guess not.
แต่ไม่ดีกว่ามึงไปคุยกับเคนนี่มึงตาย
I'm dead serious about you keeping your mistakes to yourself.
ฉัน ซีเรียสจริงๆนะเรื่องที่บอกให้นายเก็บความผิดพลาดนี้ไว้กับตัวนะ
I can tell.
ผมรู้
You get why, right?
ว่าทำไมใช่ไหม
I guess.
ผมคิดว่านะ
You better.
นายต้องรู้ใช่ไหม
See ya.
เจอกัน
Yeah.
ไอ้เหี้ยมึงตายนะเบนกูพูดแค่นี้แหละมึงบอกเคนนี่อ่ะหนักกว่ากูนะใจเย็นนะเคนนี่หยิบประแจฟาดปัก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 มึงตายนะกูพูดแค่นี้แหละ
Hey, Clem.
ไงเครม
Hi.
ไง
I want to talk about Savannah.
ไอ้เหี้ยเบนจะอยากคุยเรื่อง สัมมนานะ
Me too.
เดี๋ยวด้วย
And what we're going to do when we get there.
ว่าเราจะทำอะไรเมื่อไป ถึงที่นั่น
We don't know what to expect.
ไม่มีทางเลยว่าต้องเจออะไร บ้าง
The city could be bad or totally under control. The thing is,
ประเด็นก็คือเธอกับฉัน
you and I, we're a team, you know?
เราเป็นทีมเดียวกัน
And a team needs a plan.
และทีมก็ต้องมีแผน
Aside from everyone else, when this train stops, you and I should know exactly what we're doing.
พอ ถึงรถไฟถึงที่หมายนอกจาก แผนของคนอื่นแล้วเราก็ต้องรู้ว่าจะทำไงต่อแผน
Plan.
เหรอ
I like it.
ฟังดูดีนะ
<laughs> Good.
เจ๋งแจ๋ว
I think we should look for your parents.
แล้วน่าจะไปตามหาครอบครัวเธอ
Really?
จริงเหรอ
Yeah, you need to know if they're okay.
ใช่เธอต้องรู้ว่าพวกเขาโอเคไหมแต่ถ้าไม่
Well, if they're not,
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา
what happened to them?
I'm sure they're okay.
หนูแน่ใจว่าพวกเขาโอเค
Don't get your hopes up.
เดี๋ยวมึงตั้งความหวัง เลย
Let's look at the map.
มาดูแผนที่กัน เถอะ
If we can figure out where they were, we can start there.
Okay, let's.
โอเคค่ะดูกัน
Looks like we'll come right through town if there's nothing on the tracks to hold us up.
ดูเหมือนว่าเราจะตรง เข้าไปในเมืองถ้าไม่มีอะไรขวางรถไฟตอนนี้ก็พอรู้จักสมนาแล้ว
Now we've got a good chunk of Savannah here. What do you think?
ฮะ
They always stay in the same place when we go there.
พวกเขาพักอยู่ ที่เดิมตลอดตอนที่ไปที่นั่นมันชื่อ
It's,
Hey, don't worry.
ไม่ ต้องห่วงเดี๋ยวก็นึกออก
We'll figure it out. Have you ever been there?
ได้เคยไปหรือเปล่าครั้งหนึ่
Once.
Well, think about it.
งคิดดีๆ
A lot of hotels up here, but read this map and
ดูแล้วมันก็มีโรงแรมเยอะเหมือนกัน ตรงนี้แต่อ่าน แผนที่เนี่ยจะช่วยให้จำได้นะ
maybe it'll jog your memory.
They've got really tasty dessert.
ที่นั่นมีของหวานอร่อย
It's called the,
มาก เชื่อหมอ
something
อะไรมาม่าเหรอเ
Mar.
ฮ้ยใช่
Is this it? The Marsh House?
ตัวนี้หรือเปล่า
Yes, that's it!
มัชใช่นั่น แหละ
So we'll head there.
นี่เราก็จะไปที่นั่น
Yes!
ค่ะ
You think we have a good plan?
แต่ว่าเรา
I think it's very good.
หนูคิดว่าแผนมันโคตรเข้าท่าเลย ค่ะ
Can I
คือว่า
tell my parents?
ขอเอาไปบอกครอบครัว หนูได้ไหมฮะ
You know.
Clem, come on.
เค็มไม่เอาหน้า ความคิดไม่เข้าท่า
That's not a good idea.
บอกครอบครัว เลยวะ
You can't tell me what to do.
คุณ สั่งให้หนูห้ามทำอะไรไม่ได้หรอ
Clementine.
คิเมนไทย
I don't want to talk about it anymore.
หนูไม่อยากพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
All right.
เอาละ
How do you feel?
รู้สึกไงตอนนี้
Good.
ดี
Better.
ดีกว่าเดิมดีใจที่ในที่สุดก็จะมีแผนสัก
I'm glad we have a plan.
ที
And you're a good little shot.
อีกทั้งยังยิงปืนเก่งด้วย
Thanks.
ขอบคุณค่ะ
I guess we should see how far.
ผมว่าเราจะโอ้เวนี้เกาะไว้ทุกคนนี่